คันซื้อเลขเจ้าอย่าเอาแต่เลขบ้านเด้ออายุเด้อเจ้าต้องเอาแบบนี้ว่าซั่น
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ ตามแนวทางย้ำโค้งสุดท้ายของแม่ตาว เพิ่นสิฟันธงให้ตัวใดนะครับเนาะ เพราะว่าแม่ตาวโทรด่วนไปครับ เอฟ ซี ครับผมบอกว่าอ่ามาด่วนๆเลยว่าสันว่าไกลแล้วหอดมือแล้วฟันธงให้ว่าสันครับ เอฟ ซี ครับ แม่ตาวเพิ่นว่า ฝันเห็นพระธุดงค์นั่งสมาธิ ย้ำตัวเลขให้ครับ เอฟ ซี ครับผม ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของแม่ตาว เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกะพานคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อไปฟังแม่ตาวเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับนะครับเนาะว่า พระธุดงค์มาบอกอีหยังเพิ่นในความฝันครับ เอฟ ซี ครับผม
ตายแล้วนำ
อ๋อ
ไออายุเราเจ็ด
อืม โอ้ผู้คนตายว่าติ
จ้า
อ่าสวัสดีครับแม่ครับผมอืมสวัสดี
ครับผม
จ้าสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
อืม
ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า
อืม
ย้ำโค้งสุดท้ายของแม่ตาว
อ่ะ
อ่า ได้ยินว่า
หืม
พระเพิ่นนั่งสมาธิบอก
เพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นว่า
เอาอันเอาเอาแม่เอาความฝันอัน
อย่าอัน อันก่อน
ที่ตองวดตองวดนี่เพิ่นแม่ฝันว่าเอียงกับบ้าน
ฝันว่าสันไปบ้านเก่าไปเฮียนหลังเก่า
โอ้ อืม
ก็บ้านเดียวกันละแต่ว่าสันย้ายออกมาอยู่ทง
เออ
แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ออกไปเฮียนหลังเก่า
อืม
เลขบ้านเก่าก็สองร้อยสิบห้า แล้ว
อืม
อืม
ก็นั่งอยู่พารถบินที่บินทบาทซื้ออันไปซื้อวิทยุก็น่าพะนะ
โอ
อ่ะ
้
ห่วยว่าสัน คือสิหาง่ายแท้หลวงพ่อพะนะสันตอบเพิ่น
เออ เออ
อันนี้พระทางนี้กับพันมา
อื
เอามาว่าท่านได้ถามกัน
ม
หัวหัวยุ่มยุ่มพระทางนี้ก็มาเอาเจ้าบ่จักว่าหลานเจ้าตายบ่
เอ
โอ
พะนะ
อเออ้
บ่แล้วนี่กำลังพวกข่อยกำลังสิมาให้บุญพะนะ
เออ
อ่ะ
เพิ่นก็ไปให้บุญสันก็ขึ้นน้ำก้นเพิ่นเพิ่นก็ให้บุญหังมีแต่นุ่งสูทขาว
เอ อ
ครับผม
มีแต่ผู้ชายหลายนุ่งสูทขาว
อ
อืม
ว่าท่านได้ใส่โล่งใส่หยังดอก
ื ม
เออ
แต่คนก็อยู่ดีๆมีแห้งอยู่ดอก
อืม
อืม
จะหังฝันเกี่ยวไปยังซ้
เออ
อืม
ำบาดนี้ก็ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังเพิ่น
อืม
สันฝันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้มันดีบ่ปู่
โอ้อันผู้เพิ่นตายหันเพิ่นอายุหลายปานใดก่อนแม่
เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบพอดีเป๊ะ
อืม โอ้เจ็ดสิบพอดีเป๊ะอืมแต่ที่จริงแล้วเพิ่นตายไปนานแล้ว
อื ม
หัวตายในคืนนั่นเทมบุญในคืนนั่น
อืม อ่า
เจ็ดสิบ
เอาตัวตัวตัวจริงเพิ่นตายยังก็คือ
บ่ว่า
โอ้ตัวจริงยังอยู่
จ้า
แต่ว่าฝันว่าเพิ่นตาย
จ้าฝันว่าเพิ่
ฝันว่าคนตาย
อ๋อครับผม
นตายแต่เลขบ้านเพิ่นก็หนึ่ง
เออ
แปด แปดหยังแปดหกบ่
จักแล้วล่ะแม่
ฉันลืมเด้ฉันลืมเด้
อืม ลืมอืม
ฉันลืม
แห่งว่า เออหนึ่งหกเจ็ด
จ้า
อ่าหนึ่งหกเจ็ดบ้านเลขที่เพิ่น
ครับอ่า
จ้า
หนึ่งหกเจ็ด
อ่า แล้วก็อายุผู้ฝันเกี่ยวเพิ่นนี่คือเจ็ดสิบปี
ครับ อืม
จ้า
อืม
อืม
อันนี้ก็เลย
อืม อืม
ไปวัดเลยไปนั่งคุยกับเพิ่น
อืม
สันฝันแบบนี้มันดีบ่ปู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อืม
มันก็ดีตัวพระเดินเทิงใส่สุดขาวพะนะ
เออ
อืม
เพิ่นว่า
อืม
คันซื้อเลขเจ้าอย่าเอาแต่เลขบ้านเด้ออายุเด้อเจ้าต้องเอาแบบนี้ว่าซั่นข่อยบ่บอก
เฮ้อ
โอ
ข่อย้บ่บอกเจ้าเด้นี่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ให้เบิ่ง
อ๋อครับผมอืมโอ้
โอ้
โอ้คนได้มาเฮ็ดให้เบิ่ง
จ้า
อ
โอ
จะเฮ็ดื
้
ม
จั่งซี้เด้อว่าซั่น
เออ
บางเที่ยมันก็ซื้ออะไร กินไม่หมดโคตรกินไม่นานเด้อว่า
โอ
อ่าเอาตรง้ๆนะ
ซั่นเฮาต้องมีโคตรแน่ซื้อแน่พุ่นน่ะ
โอ้
ต้องเฮ็ดจั่งซี้ว่าซั่นเพิ่น
ยัน โอ้ยันตำต่อวะเถอะ
จ้าย่านตำ
อืม
อืม
ต่อ
อื
อืมอืมอืม
ม
เพิ่นนั่งสมาธิเบิ่งว่าติแม่
จ้าเพิ่นนั่งสมาธิเบิ่ง้
โอ
โอ้
อืมครับผมอืมอ่า
อ่า
อ่า
ห้าห้าแปด ห้าแปดย่ำแท้ๆเลย
โอ
โอ้
เล่าก็ได้
ตัว อืม
อันนี้ พระให้มาตั้งหาก
อืม
แม่นนี่ละเพิ่นว่าคันคันเจ้าฝันเลขบ้านกับอายุซ้ำนี่มันสิมาแบบนี้ว่า
อ่า
โอ
อื
ซั่น้ กับ
อืม
ม
บ่เสียความพาเฮาสิไปวัดเฮ็ดหยังเนาะ
อ่า
เอออืม
ก็จักสิถูกหรือสิแพงเฮาก็บ่รู้
เอาบ้านเลขที่กันหนึ่งหก
อืม เออ
เจ็ดเนาะ
โอ้ตัวหนึ่งหกเจ็ดนี่เพิ่นว่ามันสิเป็นศูนย์สมมติเลขหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่ามันตายเด้พิการ
จ้า
อืมมันเออมันตายเกิดขึ้นอ่ะ
ตายเด้ อ
จ้า
โอื้
ม
เจ้า
อืม
เจ้าเว้าไปจั่งซี้ข้อยเข้าใจโลดเด้ว่าล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเลยเฮ็ดจั่งซี้เบิ่งเฮาก็
เออ
โอ้
สิไปตีใส่เลขบ้านใส่หนึ่งหกเจ็ดโลดแหล้วแม่นบ่
อ่า
เออ
ฉันก็ตีใส่คือกัน
เออเพราะว่ามันเป็นบ้านเลขที่เท่านั้น
อ่า อ่
จ้า
เออแต่เพิ่นว่ามันตายอยู่บ้านเลขที่เท่านั้น
า
จ้า
อ่า
เพิ่นก็เลยว่ามันเป็น เจ็ดหกศูนย์
โอ
โอ้
เฮียน้หาเฮียนหกเนาะ
เออ
เออเฮียนหาเฮียนหกอืม ผู้ตายก็อายุเจ็ดสิบอยู่แล้ว
จ้า
อ่า
โอ้โธ่บาดนี่
เอา
อืม
โอ้ยให้พ่อให้แม่พี่น้องเฮาได้คู่คู่คู่คนเด้อแต่ว่าบ่บอกเลขดอกหั้งบอกความฝันกันซื่อ
อืม เออ เออเราความฝันให้ฟังนะแม่เนาะอืม
อื ม
ๆจ้าเราความฝันให้กันฟังซื่อๆ
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ว่าคันสิบ่ย้ำอีกมันก็คือ นี่ติเพิ่นว่าฉันเลยย้ำเมื่อ
เออ
อ
วานนี้
โอ้ย่านคนืลืม
ม
จ้าฉันลืมหมดเด้
อืม เนี่ยอืม
ฉันสิว่าฉันบ่ลืมบ่แม่นเลย
ครับผมอืมเห็นว่าว่าว่าแต่
อืม
เอฟ ซี ที่ลืมแต่ ผู้ฝันในแท้ยังลืมเนาะแม่เนาะ
ลืมฉันฉันบ่คิดเด้
อืมอืม
เว้าไปแล้วฉันก็บ่คิดเด้
เออ
อ
เสย ขืองกระซิบกับอันเก่า
ม
อืมครับผม
จ้า
เพิ่นก็เลยว่าย่ำสองตัวคือแปดห้าซะบ่แม่ห้าแปดตัว
จ้า แปดห้าห้าแปดนี่ล่ะ
โอ้
กระติบก็คือเก่า
เออปู่เพิ่นนั่งสมาธิเบิ่ง
จ้า
อ๋อ
ว่ามันเพิ่นเฮ็ดเล่นๆเด้เพิ่นนั่งเฮ็ดอีหลีเพิ่นเด้
เออครับผมอืม
เพิ่นก็ เพิ่นก็เคยเข้ามาตลอดเด้ของเพิ่นก็ได้
เออ ของปู่ผู้นี้ก็ได้
อืม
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 ว่าอ่ามื้อนี้ย้ำโค้งสุดท้าย
อ่า
อ่า
มันก็ไกลแล้วเด้มื้ออื่นมื้อฮื้อ
อ่ามันก็ตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามันเปลี่ยนแต่แต่
ตัวเก่าเพียงซับเนาะ
เออหนึ่งกับศูนย์ซื่อ
ซับ ซับไปซับ
จ้า
ๆเออถ้าไปซับมา
มา อืม
อันอันตัวอันที่บอกเจ้าเขียนไว้แล้วบ่ล่ะ
อืม โอ้อันนั้นบ่เป็นหยังแม่เดี๋ยวอ่า
อ๋อมันจำได้อยู่ดอกกะติว่าบ่ไปไสได้ย่างนำตลอดว่า
อ่าเออเออมันจำ อืม อ
เจ็ด
ซั่นก็
ืม
หกรางวัลที่สองอย่าลืมแปดหกนำ ซื้อขึ้นซื้อลงพร้อม
เฮ้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เจ็ดหก
จะฟ้าวเอา
อืม
อื
คนละ
เออ
ม
เออ
เจ็ดหกแปดหกของติ๊บ
เออ เออ ปัดโธ
อื่
อ่าเห็นว่าย่ำมาย่ำให้คักให้เนี่ย
ม อืม
อ่าก็เลยฝ้าวโทด่วนไปเลย
อ่า
อ่าย่านบ่ท่านย่านบ่มาพร้อมผู้เหลียว
อ่า
ค่ายากว่าซั่นว่า
โอ
อืม
บอกบ่สร้างแล้วความความยากของเฮา
้
เออมันแต่ละมื้อบ่คือกันเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้ะแต่ฉันฉัน
อืม
อืม
ก็ยังบ่ได้อยู่บ้าน
เออคันบ่โทรมาเมื่อกี้นี่บ่พ้อกันเลย
บ่
โอ
ไปอยู่ซนใดบุ
้ เออเอา
อืม
ครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้แม่ตาวมาย้ำให้เนาะครับเนาะ
อืม อ่า
เออเพิ่น
คำว่าตายสิสิตีใส่เลขบ้าเอ่อใส่เลขหนึ่งบ่แม่นเด้อแม่พะนะ
โอ
อืม
เพิ่น้ว่านะเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซั้นล่ะให้เบิ่ง
อืม โอ
อื้ ม
ว่าบ่ว่าบ่แม่นเฮาก็ไปตีใส่แม่มเลขบ้านพู้นแหล้ว
โอ้เนาะอืม
อืม
เออบ่คิดว่าตายก็ยังว่าตายอยู่
เออเออตายใส่บ้านเลขที่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง
อืม
จ้ะ
อืม
เจ็ดหก
จ้ะ
อ่าหนึ่งหกเจ็ด
อืม
อายุเจ็ดสิบปีมันก็เข้ากันพอดีได้ล่ะ
อืม
จ้ะ
เอออืม
อืม
อ่ามันก็โอกาสที่เป็นไปได้เบิดเนาะ
จ้ะแนวของบ่เห็นหาก
อืมแม่นแม่นแม่นอ่า เอฟ ซี ครับผมกะพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม
เออก็บ่ได้ว่า
ได้มาย้ำโค้งสุดท้ายให้เนาะ
อ่า
จ้ะ
อืม
อืม
เอา เอาเอาแม่ยกให้แน่
อืม
บาทนี้อืมแม่นบ่แม่มึงพิจารณาเบิ่งเด้อ
อ่า
ให้เพิ่นพิจารณา
อืม
อืม
เบิ่งบ่ได้
อืม
บ่ได้บอกให้ไผเบิดเงินเบิดคำแต่ว่า
อืม
ถามก็บอกความฝันซื่อๆจ้ะเที่ยมันถือ
อ่าเอาขามันโศกโศกหมานแม่ขามันถือกหมู่นั่นแหล้วอืม นะครับเนาะ
เที่ยมีบุญวาสนาได้กินได้ทาน
ครับผมเปลี่ยนจากหนึ่งมาเป็นศูนย์ครับพี่ครับผม
บ่รวยก็อย่าจน
อ่า
อ่าปกติอ่าเลขตัวเดียวกันนั่นแหละครับเจ็ดศูนย์ก็ยังตัวเก่าแต่ว่ามีเพิ่มคือห้าแปดเท่านั้น
แต่เลขตัวเดียวคือเก่า
อืม
ตัวปูเพิ่นย้ำมานี่ครับพี่ครับผมมีสองตัวบนมีสามมีสามตัวบนสองตัวล่างเนาะครับเนาะจากตัวใดที่เป็นตัวใดเฮากับโปหูคือกันครับ เอฟ ซี ครับผมโค้งสุดท้ายฟันธงแม่ตาวครับ เอฟ ซีครับโศกโศกมันหมานนะครับเด้อ
อ่า
เอฟ ซี ครับผม